โดยการใช้เบอร์หนึ่งครึ่งขึ้นทรงก่อน
ตอนนี้เหรอ หนึ่งครึ่งขึ้นทรง เฟด
นะแต่ข้อมือข้อมือต้องได้เลยนะเราเปิด เราจะดูส่วนโค้งลูกค้าตรงนี้ นะเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม แนบก่อนนะ
แนบ
แนบนะ
หนึ่งครึ่ง
แล้วก็กวาดออกแล้วก็ยกตรง
ยกตรงเลย
อ่าใช่
มาไม่ต้อง
เดี๋ยวเราจะตัดเป็นเฟดขาวให้ดู ดูวิธีการทำนะเคลียร์ช่องที่หนึ่งนะช่องที่หนึ่งตรงนี้เราเคลียร์ช่องนี้ให้สวยก่อน
ตามหู
แล้วก็เคลียร์แบบยกหวีแนบตามตามรูปรูปหัวเลย เนี่ยยกถ่ายตามรูปหัวโค้งเข้าไป
อืม
ก็ค่อยเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบถ้าเราไปเงี้ยรีบ
ใช่
มันกินไม่เกลี้ยง เราค่อยขยับไป มันจะได้มนด้วยแล้วเกลี้ยงด้วย
นึกว่าไม่ได้เปิดกล้อง มองแบบนี้มืด
อืม
นะเคลียร์เสร็จ
ฟิล์มฟิล์ม
อืม
ฟิล์มกันมอง
แล้วช่องที่สองดูนะ
อันนี้ฟิล์ม
อ่ะ
ดูตัวนี้เปิด นะตอนไถ
เปิดข้าง
ใช่ถ้าเราถ้าเราไปจมเงี้ยไอ้ตรงนี้หายไปหมดเลย
เอ๋ย
ไหลทรงหายหมด ค่อยๆขยับเหมือนเดิม ไถย้ำ
ดูเหมือนง่ายนะ
อืม
แต่พอทำแล้ว
ใช่ใช่
ติดหวี
อืม ติดหวีแล้วมือมันไม่ยังไงอะ
เออมันเหมือนมันไม่ประสานกัน
ๆอ่าลองดูทางนี้ตรงนี้ดูมุมนะเปิด
เปิดโค้ง
นะเราจะไม่ลงเต็มถ้าลงเต็มมันกินเท่ากันหมดเปิดเฉียงขึ้น
เฉียง
ค่อยๆใส่ไป
กล้องหนูก็โฟกัสกับกล้องเคลียร์สิ อะไรคะ ไม่เอาแม่ไม่ได้อยากเอาหนู
อ่าดูมุมนี้มุมนี้ไหมเมื่อกี้เรามาอย่างนี้ใช่ป่ะมุมนี้
แม่จ๋าให้ป๊าป๊า
เราตรงข้ามกันนะ
อ่าฮะ
พี่ก้มนิดนึงให้เขาก้มนิดนึงอ่า งั้นมันจะพอดีนะมันจะพอดีกันถ้าเราไปเท่านี้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะแบนไปหมดเลย มันต้องต้องแบบให้มันโค้งเราอย่าให้เนื้อผมตรงนี้หายถ้ามันหายอ่ะมันจะดูแบน โค้งสร้างกรอบ
ประสาทหน่อยเด้อ คุณครูไปแล้วนะ
นี่ทำเรื่องนี้เหมือนกัน เอามาใช้แนวผม ใส่ซ้ำๆ